สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเกรท วรินทรโพสต์ทวิตเตอร์เป็นอีกหนึ่งวิกฤตที่หลายคนได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับสำหรับราคาน้ำมันที่พุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆเพราะหลายคนต่างก็ออกมาบ่นกันรัวๆเลยว่าราคาน้ำมันทุกวันนี้แพงมากและเติมทีเงินแทบหมดกระเป๋าเลยซึ่งเรื่องนี้คนบันเทิงก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันเพราะไม่นานมานี้พระเอกหนุ่มคนดังของช่องสามอย่างพระเอกหนุ่มเกรท วรินทรก็ได้ออกมาทวิตข้อความบ่นหลังไปเติมน้ำมันเต็มถังหมดไป สองพันแปดร้อย บาทแล้วโดยเจ้าตัวได้ระบุข้อความว่าวันนี้ครับเติมน้ำมันเต็มถังไป สองพันแปดร้อย บาทใจโคตรจะหวิวบ้าเอ๋ยงานนี้ก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยล่ะครับซึ่งหลายคนก็บอกว่าตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันเพราะทุกวันนี้ถ้าสั่งเติมน้ำมันเต็มถังเงินก็แทบจะไม่พอใจนอกจากนี้แฟนๆหลายคนยังบอกเลยว่าไม่ได้มีแนวโน้มที่จะลดลงแต่มีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นไปมากกว่านี้ด้วยเรียกได้ว่าราคาน้ำมันแพงจนหลายคนอยากจะขายรถทิ้งเลยทีเดียวครับเอาเป็นว่ายังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่ใช้รถใช้ถนนด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ